ครับผม สวัสดีครับพลจาก Thanya Auto เดี๋ยววันนี้นะครับพามาชมนะครับหลังจาก Accord นะครับ จี สิบ ติดตั้งอุปกรณ์อ่าเดี๋ยวเราจะมาส่งงานกัน แล้วก็จะมี Accord จี สิบ อีกเหมือนกัน คันนู้นก็จะมีการเปลี่ยนกระจกบานหน้าอ่ะเรามาให้ดูก่อนคันนี้ลูกค้าเพิ่งได้รถมือสองมานะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของลูกค้าที่ซื้อรถมือสองมาก็เอาเข้ามาแต่งเอาเข้ามาทำอันนี้ก็ step เนี้ยก็เอาเข้ามากันเยอะนะครับนอกเหนือจากที่รับรถใหม่เพราะรถใหม่ตอนนี้เริ่มน้อยแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไปเป็น จี สิบเอ็ด แล้วนะเพราะงั้น จี สิบ ตอนนี้รถมือสองก็ลูกค้าซื้อกันเข้ามาแล้วก็เข้ามาเข้ามาแต่งนะครับเข้ามาเปลี่ยนเข้ามาทำอะไรกันค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ก็เรามาดูคันนี้ก่อน step คันนี้ลูกค้านะครับให้ติดในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับแต่ติดสปอยเลอร์หลังเป็นของตัว Hybrid Tech นะครับตัวนี้เป็นสปอยเลอร์หลังแท้อ่าเบิกศูนย์เลยนะครับพร้อมทำสีนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เฮดแดงนะครับหน้าหลังตัวนี้เป็นเฮดแดงแท้อ่ามันก็จะได้ความเป็นญี่ปุ่นมากกว่านะครับเป็น เจ ดี เอ็ม แล้วก็ในส่วนของตัวท่อท่อตัวนี้ก็จะเป็นกลาง วาย ปลายเป็นไทเทเนียมอ่าลองดูนะครับในส่วนของตัวท่อจะเป็นออกข้างละสี่ออกข้างละสองนะครับออกซ้ายขวาของโปรเดเกอร์อ่าปลายเป็นไทเทเนียมนะครับกลาง วาย เป็นสแตนเลสนะก็ตรงรุ่นของ Accord จี สิบ เลยนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็จะเป็นพวกกระจกมองหลังตัดแสงนะครับตัวนี้เป็น Accord ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ตัวแรกเลยก็เขายังไม่มีมาให้นะครับในส่วนของตัวกระจกตัดแสงก็สามารถเปลี่ยนเพิ่มได้อ่าครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นยอดนิยมอยู่แล้วยอดฮิตอยู่แล้วในส่วนตัวกระจังหน้าโมดูโลอ่าคู่กันกับตัวเฮดแดงแท้แล้วก็ไฟตัดหมอกกับรายการอื่นๆเดี๋ยวลูกค้ามาเพิ่มกันทีหลังอ๋อแล้วก็มีในส่วนของตัวเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหน้าซ้ายอ่าที่ลูกค้านิยมนะครับชอบมาให้ในส่วนของการเสริมเสริมรางเบาะหน้าซ้ายนะครับให้มันสูงขึ้นเพราะงั้นการขึ้นลงมันก็จะง่ายขึ้นของเดิมมันจะค่อนข้างจมนะแล้วก็เตี้ยผู้ใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะลุกไม่ขึ้นหรือบางทีเป็นอ่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับนั่งด้านด้านหน้าซ้ายก็เขาจะมองไม่พ้นในส่วนของตัวคอนโซลหน้าเพราะงั้นเขาจะมองวิสัยทัศน์ไม่ได้เลยเวลานั่งมันจะอึดอัดถ้าเกิดมองข้างหน้าไม่เห็นนะครับเพราะงั้นเบาะมันค่อนข้างจมอ่ะอันนี้ในส่วนของตัวรถมือสองที่ลูกค้าเพิ่งได้มาก็ step แรกนะครับลูกค้าก็ให้ปรับแต่งให้ได้ประมาณนี้ก่อนแล้วก็คันนี้อ่าคันนี้จะเป็นอ่าตัว อี เอช อี วี Tech นะครับก็เปลี่ยนกระจกบังลมหน้า เรียบร้อยแล้วอ่า ซีลทุกอย่างให้ครบเรียบร้อยหมดกระจกตัดแสงติดหมดอันนี้เหลือรอติดฟิล์มแล้วก็ค่อยใส่กล้อง นะครับนะก็ในส่วนของตัวงานเคลมหรืองานเปลี่ยนกระจกที่เป็นของ Honda อะไรพวกนี้เราก็รับนะครับก็เข้ามาสอบถามเข้ามาติดตั้งอะไรพวกนี้ที่เราได้หมดเลยนะครับอ่า ตัวนี้เรียบร้อยนะครับการเนียนแล้วก็รับประกันในส่วนของตัวคุณภาพงานติดตั้งให้ด้วยอีกหนึ่งปีนะครับเพราะงั้นทุกอย่างที่ทำที่นี่เรารับประกันให้ทั้งหมดนะครับอ่ะโอเคคร่าวๆนะครับแล้วก็จะมี Accord คันสีดำนะครับอันนั้นเป็น Hybrid Tech นะครับที่เราเคยถ่ายลง YouTube ไปแล้วแต่งไปก็ประมาณ หกเจ็ด แสนนะครับคันนั้นขายนะโอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปลงให้อีกทีหนึ่งหรืออยากดูรีวิวว่าคันนี้แต่งอะไรไปแล้วบ้างนะครับย้อนกลับไปดูในส่วนของตัวคลิปเก่าๆได้เลยนะครับมีถ่ายลง YouTube ไปให้แล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามให้กับพล Thanya Auto ด้วยนะครับสวัสดีครับ